เครดิตของเรามันไม่ได้ ก็เลยกังวลหลายอย่าง กังวลว่าจะผ่านไหมวงเงินที่จะได้อย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้ยนะคะ ซื้อหมู่บ้านสุภาวันคลอง2ค่ะ กับบริษัท Naphat ค่ะ ก็กังวลหลายอย่างเลยอะค่ะ เพราะว่าเราใช้ชื่อของพี่เราด้วยอะค่ะ เพราะว่าเครดิตของเรามันไม่ได้ ก็เลยกังวลหลายอย่าง กังวลว่าจะผ่านไหมวงเงินที่จะได้อย่างเงี้ยค่ะ อยากขยายครอบครัวค่ะ เพราะว่าครอบครัวหนูเป็นครอบครัวใหญ่ และตอนนี้คือหนูก็เช่าบ้านอยู่อะค่ะ ก็เลยอยากแยกตัวออกมา มีบ้านเป็นของตัวเองมันดีกว่าค่ะ บ้านสวยค่ะถูกใจไปดูครั้งแรกก็ชอบเลย แล้วก็มัดจำเลยรีโนเวทใหม่ คือขนาดมันใหญ่อะค่ะ กับราคาที่กู้มาได้คือมันสมราคาค่ะ อย่างแรกเลยประทับใจพี่คณิตก่อนค่ะ คือแบบว่าแนะนำดีมากค่ะ แล้วก็ช่วยดันทุกอย่าง ช่วยตามทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบอยากขอบคุณพี่เขาด้วย ถ้าใครอยากซื้อบ้านก็อยากให้นึกถึง Naphat Property ค่ะ บ้านพิเศษเพื่อคนพิเศษค่ะ